สวัสดีครับผม ATV Jingjo นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตสำหรับลูกค้าเริ่มต้นการใช้งานของรถ ATV นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่น Hunter Pro นะครับเป็น body กลางนะครับผมจะมาเรียกว่ามาอะไรอะมาอัปเดตรถให้ดูนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์นะครับจากที่มือใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นใส่ที่เท้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Hunter Pro ตัวนี้นะครับอันดับที่สองนะครับเป็นวงเลี้ยวนะครับแคบขึ้นเยอะมากนะครับทำให้การขับขี่เราเนี่ย smooth ขึ้นเห็นไหมครับสังเกตครับรุ่นเก่าเนี่ยมันจะออกแนวเลี้ยวกว้างๆนะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยมีการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คล่องตัวแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับซึ่งที่บอกไปนะครับเป็นรุ่นที่ยอดนิยมสำหรับลูกค้าเริ่มต้นการใช้งานนะครับก็จะมีสามสีเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขายราคาเดิมด้วยนะครับราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำแดงนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำน้ำเงินนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูใหม่เลยแล้วกันนะครับโอเคต่อไปนะครับเป็นแม็กอลูมิเนียมนะครับเริ่มจากล้อก่อนเลยกันนะครับแม็กนะครับขอบแปดนิ้วอลูมิเนียมนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับยาง all terrain นะครับสามารถวิ่งทางเรียบก็ได้หรือทางทุรกันดารก็ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับต่อมาครับถังน้ำมันนะครับบรรจุเท่าเดิมนะครับประมาณสองลิตรครึ่งโดยประมาณนะครับใช้น้ำมันเบนซินนะครับจะเติมเก้าสิบเอ็ดหรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะกุญแจรีโมทก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับหน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ประกับยังคงเหมือนเดิมนะครับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้สตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็มี off run ให้นะครับตัวนี้เป็นตัว safety นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสีเทาดำกันบ้างครับผมต่อไปนะครับดูด้านหลังนะครับระบบลากจูงนะครับตัวนี้สามารถลากเทรลเลอร์ได้นะครับใช้ในสวนในฟาร์มเกษตรนะครับลากน้ำหนักได้ถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมถึงสามร้อยกิโลกรัมเลยนะครับอ่ะมาดูสีน้ำเงินกันบ้างครับตัวนี้นะครับส่วนด้านหลังเขานะครับสามารถวางของได้นะครับลูกหรือลูกค้าจะติดกล่องทางร้านก็มีบริการนะครับคิดราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับสำหรับร้าน ATV Jingjo นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับสามารถวางของได้อีกนะครับซึ่งตัวรถตัวนี้นะครับจะรับน้ำหนักคนนั่งบรรทุกของหน้าหลังนะครับได้ถึงแม็กซิมัมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะครับแล้วก็ลากของได้อีกประมาณสามร้อยโลนะครับก็รวมเป็นทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบโลถูกต้องไหมถูกต้องนะครับเอาละครับแล้วก็ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับจะเป็นไฟ Daylight นะครับนี่เห็นไหมครับสามารถเปิดไฟได้ไฟหน้านะครับตึ้งแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับนี่เห็นไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับรุ่น Hunter Pro นะครับเป็นไงบ้างนะครับนี่สตาร์ทที่มือครับกดไปเลยคันเร่งอยู่นี่นะครับจะมีทั้งหมดสามเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ N นะครับอ่ะผมนั่งให้ดูเลยแล้วกันนะครับเป็นเลี้ยวไปเลยนะครับผมนี่ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับมาดูใกล้ๆครับ จะมีเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองแล้วก็เกียร์สามมีสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ว่าง แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับใส่ให้ดู นี่นะครับเป็นตัว reverse นะครับตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ แล้วก็การเปิดฝาถังน้ำมันนะครับง่ายนิดเดียวครับเติมได้เลยนะครับ ตกประมาณ ยี่สิบห้า กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่น Hunter Pro ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่านั่งนะครับลูกค้าถามเยอะมากนะครับคุณจิงโจ้นั่งแล้วก็ยืนให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ผมหนักประมาณ แปดสิบ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับท่านั่งประมาณนี้นะครับผม รับน้ำหนักได้สบายมากนะครับสำหรับคนที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็นั่งได้ซ้อนได้นะครับแต่จะเบียดนิดนึงนะครับผมต่อไปเป็นการท่ายืนนะครับยืนบนรถก่อนประมาณนี้นะครับมิติตัวรถนะครับ แล้วก็ยืนที่พื้นนะครับ จากแฮนด์เขานะครับจะประมาณเอวผมตรงนี้นะครับ สำหรับ body กลางตัวนี้นะครับผมต่อไปเป็นการรับประกันนะครับผมส่วนรุ่นนี้นะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่หกเดือนนะครับถ้าลูกค้าไม่สามารถส่งรถมาที่เรานะครับก็เราส่งอะไรไปให้นะครับจะอยู่ในประกันหรือไม่อยู่ในประกันนะครับก็จะมีอะไหล่บริการตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับสามารถเข้า
โอเคไหมครับ
service ตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยนะครับ โอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นตัว Hunter Pro หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับถ้าสนใจนะครับสอบถามร้าน ATV Jingjo ได้นะครับมีพร้อมส่งทุกสีนะครับมาดูอีกทีดีไหมครับตัวนี้ครับเป็นสีดำแดงนะครับผม ส่วนตัวนี้ครับเป็นสีดำน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำเทานะครับโอเคครับราคาอีกทีไหมครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ จัดส่งและเก็บเงินปลายทางได้ทั่วประเทศนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง ATV Jingjo นะครับสวัสดีครับ